อำเภอเปือยน้อยขอนำเสนอแปลงโคกหนองนาเป้าหมาย IPA ตามโครงการเติมแฮงแบ่งปันสานฝันโคกหนองนา แปลงนางวาสนา วารีศรี หมู่ที่ 7 ตำบลวังม่วง ซึ่งเป็นแปลงที่ได้รับงบประมาณจากโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ก่อนการดำเนินงานเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอเปือยน้อย ได้ออกดำเนินการตรวจสอบพื้นที่ มีการวางแผนออกแบบพื้นที่ให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดและสามารถระบายน้ำได้ดี หลังจากดำเนินการขุดแปลงโคกหนองนาแล้วเสร็จ นางวาสนา วารีศรี ได้เริ่มต้นใช้ประโยชน์ในพื้นที่ เช่น ปลูกกล้วย ปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงปลา สามารถนำผลผลิตที่ได้มารับประทานในครัวเรือน และจำหน่ายบ้างในบางครั้ง เช่น จำหน่ายปลา ไก่ และยังสามารถนำมูลสัตว์มาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้อีกด้วย หลังจากการพัฒนามีฐานการเรียนรู้จำนวน 5 ฐาน 1. ฐานแซนด์วิชปลา เป็นการสร้างแหล่งอาหารให้ปลาและสัตว์น้ำ โดยใช้วัสดุธรรมชาติ สามารถลดต้นทุนอาหารปลาได้อย่างมาก 2. ฐานสร้างความมั่นคงทางอาหาร มีการปลูกผักและเลี้ยงสัตว์เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร 3. ฐานห่มดิน เป็นวิธีการคลุมดินด้วยฟางข้าว เป็นวิธีการบำรุงดินและบำรุงพืชที่ช่วยรักษาความชื้น เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน และป้องกันวัชพืช 4. ฐานคันนาทองคำ เป็นการปรับพื้นที่การเกษตรเพื่อการใช้ประโยชน์สูงสุด มีการปลูกผัก ปลูกพืช และเลี้ยงสัตว์บนคันนา ทำให้ได้กินได้ใช้ตลอดทั้งปี 5. ฐานคนมีน้ำยา มีการทำน้ำหมักจุลินทรีย์ และการใช้น้ำหมักจุลินทรีย์ มีการทำฮอร์โมนไข่ ทำง่าย ต้นทุนต่ำ ช่วยเร่งการเติบโต เพิ่มผลผลิต มีการขยายผลให้เครือข่ายโคกหนองนา ผู้ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมและเรียนรู้ ในการทำกิจกรรมร่วมกัน มีการบันทึกภาพความประทับใจ และสิ่งที่ควรนำไปเผยแพร่ เพื่อนำไปประชาสัมพันธ์ต่อยอดในสื่อสังคมออนไลน์ และเชิญชวนให้ผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งต่อไป